เชอรี่จัง
สวัสดีนะครับผม สวัสดีแม่ๆ ทุกท่านนะครับผม เช้าวันเสาร์นะครับ ทำไมซึมๆ อย่างงี้เนาะ ไม่กินอาหารนะ ถ่ายปกติอยู่นะ อ้อยก็ไม่กิน ทำไงทีนี้ จะพาออกไปข้างนอกก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกกันนะครับ ไปอยู่ตรงที่ยายบุญมาอยู่ร่มนะ ร่มไม้นั่นแหละ ออกนอกบ้านบ้างนะ รู้สึกว่าจะเหงานะครับ เตรียมเสบียงแล้วนะครับ เตรียมเสบียง เดี๋ยวให้กินน้ำก็ออกไปได้เลยนะครับผม ตรงนี้แหละ แทนยาย เข้าที่แทนยายหน่อย แทนที่ยายหน่อย มาเด้อ ดมแต่ของยาย มา สดชื่นได้ไหม มา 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 มาเลยมา ไปปอกก่อน ยายจะหักอะไรไว้ดอกยาย ยกขึ้น ยกขึ้น ได้โอ้ยาย ยาว ยาว แดดมาทางนี้เพิ่น ลงเสบียงไว้ให้เลยเด้อนี่ อยู่แทนที่ยายเด้อ ยายไม่อยู่ เราก็มาแทนที่ มีต้นไม้ให้ถู มีดินให้เล่น ลมพัดสบาย ร่มดีนะครับ รู้สึกมันเหงาๆ ยังไงเนี่ย ไม่กินอาหาร ขับถ่ายก็ปกติอยู่นะเมื่อเช้า มันเป็นยืนซึมยืนเศร้าอะไรแป๊บหนึ่งนะ เป็นไรอ้าปาก อยู่นี่นะ ค่ำจะมาพาไปอีก เข้าบ้าน โอ้โห แดดแรงมากเลยนะครับ ส่องมาด้านนี้ทะลุหมดแล้ว ไม่มีร่มอยู่ ช่วงบ่าย 4 โมง ร่มไม่มี ร่มก็ตกมันนี่ ออกไปอยู่ตามร่มไม้ช่วงนี้นะ เวลานี้ไม่ได้ บ่าย 3 บ่าย 4 ไม่ได้เลยนะครับ อยู่ตามร่มไม้นะฮะ อาหารเป็นไงโน่น แดดแรงขนาดนี้เหี่ยวหมด ตัดอะไรมาสดๆ ก็เหี่ยวหมดแล้วนู่น แห้งหมดแล้ว แดดแรงเกิน แรงมากเกิน เอาเชอรี่ไปไว้บ้านยายบุญมา อยู่ร่มยายบุญมาที่เคยอยู่ ขนุนนุ่มแล้ว ทำไมไม่มีกลิ่นหอม นุ่มเลย นุ่มไม่หอม ร้อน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  <laughs> เดี๋ยวออกไปดูเชอรี่ก่อนนะครับ โอ้โห เป็นไงบ้าง ทำไมออกมาตากแดดจัง ฮะ กินแล้วบ่หญ้า กินแล้วบ่ เป็นไงขับถ่าย ฮะ ทำไมออกมาตากแดด ร่มก็มี มันร้อนเด้อ ฮะ นี่ขี้ขับถ่ายก็ปกติอยู่เด้อ นี่ ถอย โอ้ มาตากแดดจะได้นี่ หึ จะกลับบ้านบ่ ไปไม่ได้ดอก ช่วงนี้มันแดด รอเย็นๆ ก็จะพาไป เย็นๆ ก็จะพาไป จะไปหาตัดใบไผ่ให้ก่อน กินอยู่นี่ กินอยู่ดิ โอ้ ลื่น ลื่น ขับถ่ายอยู่เด้นี่ ถ่ายก็ถ่ายปกติอยู่ เมื่อเช้าทำไมยืนซึม ถ่ายปกติอยู่ มันอยากกลับบ้านบ่ ดันไปนู่น มันร้อน ไปบ้านไม่ได้หรอก ช่วงนี้มันร้อน ร้อน ค่ำๆ ค่อยไป มา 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 มานี่มา อยู่ร่มนี่มา เดี๋ยวไปหา จะหาใบไผ่ให้สักหน่อยก่อน ค่ำๆ ก่อนค่อยเข้าบ้าน ยังร้อนอยู่เลย หลังคามันไม่นั่นหรอก แดดมันส่องตอนเย็นนี่ มาแล้วมา มา มาเข้าร่มตรงนี้มา มา เดิน เดินมาแล้วมา เดี๋ยวค่อยไป มา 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 มาเร็ว มา เออ อยู่ร่มนี่แหละ เย็นดี มา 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 เออ อยู่นี่ก่อนแหละ อยู่นี่ก่อนเด้อ อย่าเพิ่งดิ้นเด้อ เดี๋ยวไปหาใบไผ่อีกเพิ่มเติมอีกสักนิดก่อน มันสดดีตอนค่ำ ตัดไว้แต่เช้าก็เหี่ยวหมดแล้ว แห้งหมดแล้ว เด้อ เด้อ แป๊บ สักครู่เดี๋ยวจะมารับ ให้แดดร่มลมตกกว่านี้ก่อน โอเคเด้อ นี่นะครับผม เราก็จะมาตัดเอา เกี่ยวเอาใบไผ่นะครับ ให้เชอรี่ครับผม ก็ตัดต้นออกเหลือแต่ตอนะครับ โอ้ ใบไผ่ก็ยังเหี่ยวนะครับ <laughs> ไม่สดชื่นเลยนะครับ สองสามกอนี่ โอ้ เหี่ยวเลยนะครับผม พวกที่อยู่ในแดดนั่นใบเหี่ยวหมดเลยครับ ตอนนี้มีร่มไม้บังอยู่นะครับ ก็จะสดหน่อยนะฮะ เราก็จะเกี่ยวไปให้เชอรี่ก่อน ตอนนี้ก็ 4 โมงกว่าแล้วนะครับ ก็เริ่มจะเย็นลงแล้ว ก็เริ่มจะเย็นลงแล้วนะ เรามาเกี่ยวออกไป เราก็รับเชอรี่กลับบ้านด้วย เราได้ไผ่เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้แค่นี้ไปก่อนนะ ไปเติมที่บ้านด้วย โอ้ ตอจะแห้ง ได้สามสี่ตอก็ นู่นไปทางนู้น เหี่ยวหมดเลยทางนู้น โดนแดด แดดแรงเกิน แดดแรงเกินก็เหี่ยว มีร่มด้วยตรงนี้ พอบังด้วย ตอนนี้ก็เริ่มจะ5 โมงก็เริ่มจะเย็นแล้วทีนี้ เริ่มจะสดชื่นขึ้นมาบ้าง กลางคืนก็อยู่ได้ นี่เหี่ยวหมดแล้วครับผมเหี่ยว นู่นไปนู่นหลายกออยู่นะครับสุดนู่น เราจะได้ โอ้เหี่ยวตรงนี้ แดดเผา ไปนะครับเราจะ ไปหาเชอรี่แล้วก็รับเชอรี่กลับบ้านด้วย ได้เวลาเย็นแล้ว ได้เวลาเย็น เข้าบ้าน ฉีดน้ำเล่นน้ำก็ เย็นเข้าบ้านได้แล้ว โอเคครับ มาแววมาแววมาแวว มารับกลับบ้านแล้ว ไปไป ถอยถอยถอย รับกลับบ้านแล้ว ถูต้นไม้เล่นดิน กลับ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  ไล่สู้กลับทางเดิมก่อน มามามา ถอยมามา มาถอยมาถอยมา สู้ตึงไปไม่ได้เลยมาถอยมา มาเร็วมาเร็วมา เข้าบ้านแล้วเย็นแล้วเย็นแล้วอากาศเย็นแล้วแหละ ไปไปไป โอ้ยอย่างรีบเลย มาไปมา ไปเมื่อลัดไปทางนู้นอ้อมมันนู่น ถอยบิน ไปเอิญมาเอิญ มาปลดออกปลดออกยกออกมาข้ามมาปลด ปลดอีกข้ามมาปลดออกยกออกเอิญข้ามมายกออกมาดีมา มามาลงมา ลงมาลงมา ลงมาพากลับบ้านแล้วโอ้ยลงมาลงมาลงมาตรงๆไปเมื่อย มา ไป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  อยากกลับบ้านแรงเลยนี่ฮะ ไปลงมา โอ้ยโอ้ย มันถอดช่องนั้นได้ไงเนี่ย โอเคโอเคไปพาไปแล้วโอเค ไป5 โมงแล้วนะครับอากาศเย็นแล้วเข้าบ้านได้แล้ว อย่างไวเลยครับ เดินนำหน้าเลยนะครับ เมื่อเช้าดูเงาๆตอนนี้ก็เริ่มร่าเริงแล้ว ขับถ่ายปกติอยู่นะ เอาออกมาข้างนอก กลางวันไม่ไหวแล้ว อยู่โรงช้าง แดดส่องแดดส่อง ไป ไป ถึงแล้ว ถึงแล้ว เข้าบ้านเลย เข้าบ้านเลย มา ยังอีก ยังไม่อยากเข้าบ้านอีก อยากตรงไปอีก มา เข้ามา เบนมา เอ้า เฮ้ย บ่ฮู้จักทางเข้าบ้านบ่ มา ใจคอเนี่ยไม่อยากจะเข้าบ้านเลยเนาะ โอ้ จะตรงไปเล่นน้ำบ่ นี่อันเล่นน้ำนี่ก่อน โอ้ย ตายหมดแล้ว ใบหญ้าตัดมาแห้งหมดแล้ว มา มาเนี่ย กินน้ำตักเดียวจะหันไปทางไหนสาง มา น้ำไหลไหมนี่ อ่ะ สายยาง เติมเลย เต็มถังเลย กินเยอะเลย อากาศร้อน หิวน้ำ ใช้ใบไผ่เหี่ยวเลย แป๊บเดียวก็เหี่ยวแล้ว <laughs> ถ้าจะร้อนแรงขนาดนี้ โอ้โห ขึ้นหลังเร็ว บน บน สาดเร็ว ขึ้นหลังเร็ว สาดขึ้นหลังหน่อยเร็วๆ พอมันเปียก พอมันชื้นหนึ่ง โบนเร็ว เออ สาดเข้าไป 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 เออ สาดเข้าไป สาด ร้อน สาดเข้าไป เออ อีก อีก โอ้ย เล่นดินเต็มที่เนาะ ออกนอกบ้านเนาะ เอาเลย อ้าว ทิ้งสายยางแล้วอ่ะ บน ต้องเอาสายยางช่วยฉีดด้วย บน สูง เอ้ย กระจาย อีก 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 สูง สูง โอ้ เอ๊ะ จะหันออกไปไสอีก
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ